ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางหุ้นรอบบ่ายของเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะคะ ฉบับนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ แนวทางหุ้นบ่ายวันนี้นะคะ เริ่มกันที่นิเคอิบ่าย เจให้เด่นที่ สี่ และ สาม ฟันที่ สาม ค่ะ สี่เจ็ด สี่แปด สี่ห้า สามห้า สามแปด สามเจ็ด แนวทางหุ้นจีนบ่ายเจให้เด่นที่ สี่ และ ห้า ฟันที่ ห้า ค่ะ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม แนวทางหุ้นห้างเส็งบ่ายเจให้เด่นที่ แปด และ เก้า ฟันที่ เก้า ค่ะ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าห้า ทั้งหมดก็เป็นแนวทางหุ้นรอบบ่ายวันนี้ของเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ